สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายทองคูณ FC นะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ พาลูกชายเรากลับบ้านนะคะ ไปแยกย้ายกันนะคะ วันนี้ทองคูณก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อก็จะพาทองคูณนะคะ ไปบอกกล่าวนะคะ ไปลานะคะ น้องบัวตองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า บัวตองจะร้องตามผู้บ่าวทองคูณของเราไหมนะคะพาไปพูดคุยกันก่อนเร็ว บัวตองหันก้นให้อย่างเดียวเลยนะคะ ปิดจ็อบแล้วลูก ผู้บ่าวทองคูณจะกลับบ้านแล้วนะ ก็ขอให้น้องบัวตองหมานๆนะคะ ให้ได้ลูกสมใจนะคะ จุ๊บลา bye bye ทองคูณ bye bye โบกมือ bye bye ลาสาวก่อนนะคะ ไปกลับบ้านเรานะคะ โอ้ยสาวมองตามเลยนะคะ น่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ ก็ผูกพันกันนะเนาะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายวันนะคะ ขอให้อีลาบัวตองก็มันๆได้ลูกสมใจนะลูกนะ ผู้บ่าวเราไปไม่มองเลย ไปไม่รอเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอรับน้องกลับบ้านกันนะคะ ก่อนที่จะพาทองคูณกลับบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้น้องก่อนนะคะ ให้น้องกินน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะพาน้องเดินกลับบ้านนะคะ คิดถึงบัวตองไหมลูกฮะ วันนี้นะได้นอนคนเดียวนะ วันนี้อ่ะ วันนี้ไม่มีสาวๆนอนเคียงข้างแล้วนะ ตาแป๋วเลยนะคะ ลูกชายเรา พ่อควานบัวตองนะคะ เลี้ยงดีมากๆเลยนะคะ น้ำมันซึมออกขมับเลยนะคะ อาบน้ำก่อน อาบน้ำผ่อนคลายให้เย็นชื่นใจนะคะทุกคน โอ้ยผู้สาวนะคะ ร้องตามผู้บ่าวแล้วนะคะ คิดถึงทองคูณใช่ไหม เอาไว้เจอกันตอนไปอาบน้ำนะบัวตอง รีบวิ่งเข้าบ้านเลยนะคะ ลูกชายเรามาถึงบ้านแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ
เห็นย่าใช่ไหมเนี่ยฮะ รีบวิ่งเข้าบ้านเนี่ย
ออกจากบ้านไปได้มือครับผม ย่าแม่กุ๊กก็มาแล้ว
กินก่อนกินก่อน เติมพลังก่อันนะคะ
เรียบแล้วคร บ ย่าแม่กุ๊กเอามาให้ลูกชายแต่เมื่อคืนเนาะ
ใช่นะคะ แม่กุ๊กลงย่าไว้ต้อนรับลูกชายกลับบ้าน80 มัดเลยนะคะ
มาเด้อมาเด้อ ออกจากบ้านไปได้มือนี่ยาผู้สาว
ผู้สาวร้องตามไหมคะ
ร้องค่ะ
ร้องยังไง ไม่ไป ไม่ไป
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ วันนี้ทองคูณก็จะมาไลฟ์สดผลไม้อยู่บ้านนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ฝากเมตตาเอ็นดูทองคูณนะคะ แวะเข้ามา สมทบทุนนะคะ สมทบคะแนนนะคะ ค่าเหล็กนะคะ ตอนนี้น้องยังขาดคะแนนอีก 3,000 คะแนนเนาะ ก็ใกล้จะได้คะแนนครบแล้วนะคะ ก็ครอบครัวพายทองคูณก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ครอบครัวพังคำหมื่นนะคะ ที่เป็นสะพานบุญนะคะ ช่วยค่าเหล็กให้ทองคูณได้ประมาณ 10,000 คะแนนนะคะ ครอบครัวของเราก็ต้องขอบพระคุณในน้ำใจนะคะพ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเร็ว ร้อยให้ดีครับดีครับ
บารมีเมียนะคะ
เดี๋ยวกัน
ค่าเหล็กงวดนี้ก็ขออาศัยบารมีเมียนะคะ คืนนี้ก็ พบกันนะคะในไลฟ์สดนะคะ ฝากเมตตาช่อง